สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแหมทำบุญอะไรดีนะในเดือนตุลา67นี้นะครับเรามาดูกันนะครับ แหมขึ้นมาประมาณนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคุณเองอาจจะต้องช่วยคนที่แบบเป็นคนที่คิดมากนะหรือว่าคนที่ มีสภาพจิตที่ไม่ค่อยจะดีนะหรืออาจจะเป็นทรงในเรื่องของโรคซึมเศร้านะครับนะแนะนำให้ทำบุญกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานะครับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็พูดถึงบางทีเป็นคน บ้าบ้างภาษาเราๆนะเป็นคนบ้าเป็นคนที่แบบ ไม่ไหวแล้วนะครับนะ ทางจิตนะครับก็ช่วยสนับสนุนได้นะครับถัดมานะครับเขาพูดถึงอะไรนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณเองเนี่ยนะเนี่ยเป็นรูปดอกไม้ก็แนะนำว่าไปไหว้พระก็อย่าลืมนะดอกไม้ธูปเทียนนะครับก็ 10-20 บาทนะครับก็ไม่ได้ถือว่าแพงอะไรนักนะครับสุดท้ายท้ายสุดสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับก็แนะนำว่าถ้าคุณช่วยใครได้เนี่ยอาจจะให้คำปรึกษาอาจจะให้การช่วยเหลือนะ ทางเรื่องของจิตใจคำแนะนำนะครับถือได้ว่าช่วยเหลือเข้าไปเถอะนะครับได้บุญได้กุศลนะครับในเดือนนี้นะถือได้ว่าไม่ได้ว่าจะต้องเสียเงินเสียทองอะไรนะขอแค่ความจริงใจก็พอนะครับสำหรับชาวกรกฎนะครับผม